สวัสดีค่ะ
ครับผมเด็กชายณัฐฐากร แก้วลอย
ดิฉันเด็กหญิงวิชิดา วงศ์สามาน วันนี้จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงเรียนบ้านทุ่งส่ายกันค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งส่ายตั้งอยู่เลขที่ 555 หมู่ 12 ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีพื้นที่จำนวน 22 ไร่ โรงเรียนบ้านทุ่งส่ายก่อตั้งและเปิดทำการสอนครั้งแรกในวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2515 โดยในระยะแรกเป็นสาขาของโรงเรียนบ้านท่าคาน ซึ่งเป็นโรงเรียนใกล้เคียงที่มีการก่อตั้งมาก่อนหน้า ต่อมาในปีพุทธศักราช 2522 ได้แยกจากสาขาของโรงเรียนบ้านท่าคาน มาเป็นโรงเรียนบ้านทุ่งส่ายโดยสมบูรณ์
สีประจำโรงเรียนของเราคือสี ส้มเหลือง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน นักเรียนมีทักษะความสามารถ ควบคู่มาตรฐานวิชาการ ดำเนินงานด้วยหลักคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่เทคโนโลยี สุขภาพดีและมีความสุข
พันธกิจของโรงเรียน 1. ส่งเสริมให้นักเรียนมีความสามารถในด้านต่างๆ ตามพื้นฐานความสนใจของนักเรียน 2. ส่งเสริมคุณภาพทางวิชาการ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 3. ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม สามารถดำรงตนในสังคมได้อย่างมีความสุข 4. ส่งเสริมแนวทางการดำเนินงาน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา ตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. จัดการเรียนการสอนให้ทันสมัย มีประสิทธิภาพตามคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และสามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างเหมาะสม 6. จัดหาและพัฒนาสื่อเทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย ให้มีความทันสมัยเพียงพอ โดยใช้เป็นเครื่องมือในการยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา 7. ส่งเสริมการดำเนินงานตามแนวทางโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร และเป็นต้นแบบด้านสุขภาพ ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายนพดล คำทั่ง โรงเรียนบ้านทุ่งส่ายเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น 21 คน นักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งส่ายมีจำนวนทั้งสิ้น 426 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 189 คน นักเรียนหญิง 236 คน และมีจำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น 16 ห้องเรียน ประกอบไปด้วยอาคารจำนวน 6 อาคาร อาคารอเนกประสงค์ ใช้ในการสอนระดับชั้นอนุบาล 3 อาคาร 1 มีห้องอำนวยการ ซึ่งดำเนินงานธุรการของโรงเรียน และเปิดสอนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 อาคาร 2 และ 3 ทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 4 อาคารเรียน 4 ทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 อาคารเรียน 5 ทำการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 มีแหล่งการเรียนรู้มากมาย ทั้งในและนอกห้องเรียน ห้องเรียนธรรมชาติ มีห้องสมุดมีชีวิต ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง อาคารโดมอเนกประสงค์ ใช้ทำกิจกรรมและออกกำลังกาย มีศูนย์ยูโซเน็ตให้บริการแก่นักเรียนและชุมชน
โรงเรียนบ้านทุ่งส่ายได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ตามบริบทของโรงเรียนที่ใส่ใจในสุขภาพของนักเรียนเป็นสำคัญ มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาในระบบการงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือ แก้ไขปัญหาร่วมกัน พร้อมปรับตัวให้ก้าวทันต่อสถานการณ์ของโลกในปัจจุบันทำให้โรงเรียนของเราเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น
รางวัลของโรงเรียน โรงเรียนพระราชทาน ระดับชมเชย พุทธศักราช 2555 สถานศึกษาร่วมใจสร้างวัฒนธรรม ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร สมัยที่ 3 พุทธศักราช 2563 จากกรมอนามัย องค์กรรอบรู้สุขภาพด้านส่งเสริมกิจกรรมทางกาย องค์กรที่มีวิธีปฏิบัติเป็นเลิศ ด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว พุทธศักราช 2564 โรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่น ของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ผลงานของนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประเทศ ผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต ภายใต้หัวข้อ Collect and Corrupt ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประจำปีพุทธศักราช 2565 ในงานการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริต การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันแอโรบิก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ด้านกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันฟุตซอลหญิง การแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี 2563 ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกรีฑานักเรียนจังหวัดฉะเชิงเทรารุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี 12 ปี 15 ปี ประจำปี 2563 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันฟุตซอลอบจ.คลับ จังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี 2564 การแข่งขันกีฬาอบจ.สปอร์ตเกม จังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี 2565 ได้รับรางวัลเหรียญทอง 20 รายการ เหรียญเงิน 10 รายการ และเหรียญทองแดง 10 รายการ จากผลการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ
พัฒนาผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ ทั้งความรู้ คุณธรรม จริยธรรม สุขอนามัย และสามารถออกไปประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงตนเองได้อย่างยั่งยืน